ผมยาวเป็นกังฟูเลยกู สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ รายการ <coughs> สาระศาสตร์นะฮะ เราจะพูดถึงเมืองลับแลหรือเมืองลี้ลับในตำนาน ตั้งแต่เด็กจนโตมาในจังหวัดอุตรดิตถ์ จะได้ยินคำเล่าขานเกี่ยวกับเมืองลับแลมาตลอด ถึงแม้ว่าตัวผู้เขียนนั้น จะไม่ใช่คนในพื้นที่เมืองลับแลโดยตรง แต่หากจะให้เล่าถึงเรื่องราวเหล่านั้น ทุกคนในจังหวัดย่อมรู้ดี เพราะเมืองลับแล เป็นเมืองที่มีตำนานและปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ ไปชมในคลิปครับ เมืองลับแลนี้ ได้ชื่อลับแล เพราะเป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดอุตรดิตถ์ การที่ จะเดินทางไปมาไม่สะดวก มีเส้นทางที่คดเคี้ยว ทำให้คนไม่ชำนาญทางพลัดหลงได้ จนได้ชื่อว่าเมืองลับแล แปลว่ามองไม่เห็น แต่อีกการเล่าขานหนึ่งก็คือ สมัยก่อนนั้น มีภูมิประเทศป่าเขาสลับซับซ้อน มีบรรยากาศเยือกเย็นแม้ยามพลบค่ำ ตะวันจะยังไม่ตกดิน ก็จะมืดแล้ว เพราะมีดอยม่อนฤๅษี เป็นฉากกั้นแสงอาทิตย์ ป่านี้จึงได้ชื่อว่าป่าลับแลง แลงนี่แปลว่าเวลาเย็น ต่อมาเรียกเพี้ยนไปเป็นลับแล ซึ่งก็กลายเป็นเมืองอำเภอลับแลในสมัยปัจจุบัน เมืองลับแลนี่เอง ก็จะมีคำประพันธ์ที่ได้ยินติดหูกันว่า เมืองลับแลเขตห้ามพูดโกหก คำเหล่านี้มีที่มาจากตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาว่า มีครั้งหนึ่งนั้น หนุ่มเมืองทุ่งยั้ง เดินทางหลงไปในป่าลับแล และไปพบสาวงามแอบซ่อนของไว้ ชายหนุ่มจึงขโมยของนั้นมา และใช้เล่ห์กลจนสาวหลงเชื่อ พาเข้าไปอยู่กินเป็นสามีในเมืองลับแล ชายหนุ่มได้เห็นเมืองที่สมบูรณ์ มีแต่สาวสวย ด้วยเหตุนี้เมืองลับแลจึงเป็นเมืองลี้ลับ ของคนภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้ และชาวเมืองลับแล จะยึดมั่นศีลธรรมอันดีงาม เคร่งครัดในปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ไม่มีการพูดโกหกหรือหลอกลวงกัน อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มกับหญิงสาว มีลูกด้วยกัน แต่หญิงสาวออกไปทำธุระนอกบ้าน ชายผู้นี้อยู่กับลูก แต่เด็กร้องไห้งอแงอยากหาแม่ ส่วนผู้ชายคนนี้พูดโกหกลูกว่าแม่มาแล้ว หวังว่าจะให้เด็กหยุดร้องไห้ แต่ชาวบ้าน ได้ยินข่าวว่าหนุ่มผู้นี้พูดโกหก จึงขับไล่ออกจากหมู่บ้าน หญิงสาวสงสาร ไม่รู้จะช่วยอย่างไร และได้เก็บของใส่ย่ามให้โดยบอกว่า ห้าม เปิดดูก่อนถึงบ้าน ระหว่างทาง ชายผู้นี้ ได้เปิดดูก่อนเห็นว่าเป็นขมิ้น แล้วไงอ่ะ จึงหยิบทิ้งไปตามทางเพราะหนัก แต่พอถึงบ้านแต่ขมิ้นติดย่ามอยู่นิดหน่อย พอเปิดเราดูพบว่าเป็นทองคำ ผมว่าจะเก็บไปเก็บตามทางแต่ก็ไม่พบแล้ว ทั้งทองคำ ทั้งทางเข้าเมืองลับแล ภาพด้านบนเป็นภาพประติมากรรมแม่ม่ายเมืองลับแล เป็นรูปปั้นของหญิงสาว หญิงสาวยืนอุ้มลูกน้อยสีหน้าเศร้าๆ ซึ่งข้างๆก็มีสามีนั่งคอตกในมือถุงย่ามใส่ขมิ้น กำลังจะเดินทางออกจากเมืองลับแล ที่บริเวณด้านรองรับรูปปั้น จะมีข้อความว่า ขอเพียงสัจจวาจา ตั้งอยู่บริเวณประตูเมืองลับแล แสดงถึงตำนานเล่าขานของเมืองลับแลเป็นที่เลื่องลือมาช้านาน ในปัจจุบันนั้นเมืองลับแลมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย เช่นประเพณี สถานที่ท่องเที่ยว โบราณสถาน ตลอดจนอาหารผลไม้ที่หลากหลาย เรียกได้ว่าเป็นอำเภอท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์เลยทีเดียว วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมครับ